ทริปสองแสบวันนี้เขาน่ารักกันมากทุกคน ปายกับนุกเขาแบบ เกินบรรยายเกินต้านเขาน่ารักกันจริงๆความที่แบบว่า เนาะมันได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบไปด้วยกัน คือแสบพอกัน ความแสบไม่ต้องพูดถึงปายสวยมากทุกคน ปายผู้นำเทรนด์ นางแต่งตัวแบบ เท่อะ มันออกเป็นเท่น่ารัก เขาน่ารักจริงๆ ดูแบบถ่ายรูปแมนตรงไหนก่อน ตรงไหนครับ หล่อตรงไหนครับลุง เออ คือแบบว่าเขาน่ารักมาก แล้วเขาเล่นกันน่ะ ไม่สนใจออปเตดเลยจ้า เวลาเขาเล่นกันน่ะ คือเสียงออปเตดลอยมาเลย ปกติ เอ็นดูมาก เขาน่ารักดูทุกคนดูปากนี่จมูกหน่อยทำจมูก ครั้งเดียวปังเลยอะ น่ารักเกินมีน่าล่ะเพื่อนห่วง คนโก้เขาก็เป็นรอยยิ้มให้เพื่อนตลอดนะ คือแบบ เอ็นดูอ่ะทุกคน เขาน่ารักกันจริงๆ เขาแบบเขาเหมาะสม เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เขาเหมาะที่จะเดินไปด้วยกัน เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาเป็นรอยยิ้มให้กันน่ะ เอ็นดู เอ็นดูมาก คือแบบไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี คือคนโก้อะไปไป ไปทั้งวันทุกคน มันต้องมีละเมอมั่งเหรอวะผมว่าน่ะ คือไปไหนก็ไปอ่ะ
ที่จังครับ
ทาสีอยู่ ชีวิตกูหนาว
อุ้ยออบเบียร์หรือเปล่าน่ะ
โอ้พอเหอะ
โอ้ยวาเลยอย่างซ้ำเลยแหละ
บ่ไหวบ่ไหว
ที่จังครับ
ไอ้มึงสิมึงข้างซ้ายกูกัดข้างขวาบอกออมกัด มึงต้องกินให้มันหอดอันนี้เลย กินให้มันหอดไหมมึงก็หอดจังหน่อยกินไปอีก กินไปอีก กินไปอีกมันกินแต่นะมันจะมาแซ่บ
ยังไม่โดนไอติม
โอ้กลืนจนเบิดแล้ว กินมันถือไอติม โอ้ย
อันนี้ยูทูบเบอร์สาย
คือคนหวยแต่เนาะ
แบบเนิบๆไป
ไอ้มึงสิมึงข้างซ้ายกูกัดข้างขวาบอกออมกัด มึงต้องกินให้มันหอดอันนี้เลย กินให้มันหอดไหมมึงก็หอดจังหน่อยกินไปอีก กินไปอีก กินไปอีก มันกินแต่นะมันจะมาแซ่บ
ยังไม่โดนไอติม
โอ้กลืนจนเบิดแล้ว กินมันถือไอติม โอ้ย สองไป เดี๋ยว นับพร้อมกันหนึ่งสอง
ครับ
อ่ะ
คุณมาพักโรงแรมผมเหรอเนี่ย
เอาไหม
เขาสนใจที่ไหนล่ะเขาสนใจที่ไหน
เดี๋ยวอ่ะหนึ่งสองไป เฮ้ย จูบไม่ได้หรอก เอาดูเอาหนึ่งสองไป เดี๋ยว นับพร้อมกันหนึ่ง
คุณมาพักโรงแรมผมเหรอเนี่ย
เขาสนใจที่ไหนล่ะเขาสนใจที่ไหน
เดี๋ยวอ่ะหนึ่งสองไป
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงนี่คือถั่วดำ
เอาเลย
ชิมครับชิม
ชิมชิมสิชิมสิ
บัว โอ้โหเดี๋ยวเป็นพริกกูตายเลยเนี่ย
ดูดำร้อนนะ
เฮ้ยถั่วดำไม่ดี ถั่วดำ
ชอบไม่ใช่เหรอ
รสชาติมันเป็นยังไงต้องอธิบายได้สิ
เลยต้องให้อีกคนหนึ่งอธิบายครับถ้าเป็นถั่วดำอ้าวหนูอธิบาย
ข่าวออฟนุ่น
ไอ้พวกจับเสือมือเปล่าระวังไว้ให้ดี
ก็ดีนะไม่ได้ใช้อาหารล่อเหยื่อเลยเหยื่อมาเอง
เนี่ยเขามองไงเสิร์ฟเขาไม่มองเราเลย
อ่า
พอตัวนี้ใช้ไม่ได้นิดนึงมีดูอย่างนี้นะ
อ่า เออ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ครับ